Hallo alle sammen. Godt nyttår til alle sammen. <laughs>
Hva gjør du i dag?
I dag?
Mm, hva gjør du?
<clears throat> I dag har jeg ikke gjort noen ting.
สวัสดีจ้าทุกๆคน ปนัดเด้อ วันนี้ก็ออกมาเดิน tur เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนที่เดินมั่ง เพราะว่ามากับลุง แถวนี้ จะไกลจากบ้านป้าอยู่ประมาณสัก ห้าร้อยเมตรอะนะ แต่ป้าก็ไม่เคยเข้ามาหรอก อันนี้คือกองหิมะนะ เขาไถมากองรวมไว้ เทศบาลไถมากองรวมไว้ ให้มันละลาย Det kommer, det kommer til leilihet der.
Ja, ja, ja.
อ๋อโอเคน้อยยายหุสเก
Ja.
อ๋อจำได้แล้ว มันเดินไปเดินมา มันวน กลับมา มันก็มาทางที่เราเดินทุกวัน อืม
Ja.
แมวใครเนาะแมว แมว <laughs> ก็เรียกแมวไม่มอง
Veldig fin hund.
Ja, det er en norsk rev.
Er det norsk rev? Ja, det ser nesten sånn ut. Ser nesten sånn ut. Jeg var så glad.
ก็จะหันหลีก็ได้
Ja, var så glad du.
Den er litt rusta bare.
อืม
Men
อืม
den er hvit der inne.
เมื่อกี้เจอแมว แมวไม่มองค่ะ แต่เจอหมาหมาวิ่งใส่ เลยขออนุญาตเจ้าของหมาขอเขาถ่ายวิดีโอนิดนึง
Mm.
ขาวไปหมด
I build my house no. Det kom en hund til. Å, veldig liten hund. Mm.
สิเกน
Ah, du kan ta den på video. Den er liten der.
<laughs>
<laughs>
ต้นไม้สวยมากเลย